สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ สำหรับตอนนี้นะครับก็อยู่กับสยาจอมป่วนแล้วก็ปุ๊กลุกจอมป่วนนะครับ ตอนนี้ป่วนมากๆวันนี้เปิดประตู คอกออกสองสามรอบละ เปิดประตูเองเป็นนะจ๊ะไอ้ปุ๊กลุกอ่ะ อ่าเลยเอาแม่กุญแจมาคล้องซะเลยจบเลย ดูดูปากมัน อ่า ตอนนี้ก็ ให้สยาขี่ ตอนนี้สอนนะครับสอนยังไงเวลาขี่นะครับเด็กก็จะมีความกลัวทีนี้ในความกลัวนั้นอ่ะเราจะต้องประคองนะครับแล้วก็สอนว่า อ่าขาตรงเนี้ยจะหนีบยังไงนะครับต้นขาต้องหนีบไว้นะครับแล้วก็ปลายเท้านะครับจะต้องหนีบใต้ท้องนะครับอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บเวลาจังหวะม้าโยก จังหวะเนี้ยจะเป็นจังหวะชี้ชะตา ว่าจะล่วงหรือไม่ล่วงรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะ ก็คือถ้า ก้นนะครับไม่ได้แนบไปกระเบาะนะครับก้นไม่ได้แนบไปกระเบาะแล้วจังหวะที่ม้าเดินนะครับไม่ได้มีการ เด้งหรือโยกไปจังหวะเดียวกับม้าเนี่ย มันจะทำให้ขัดจังหวะกันและตรงเนี้ยมันอาจจะเด้งหลุดได้นะครับเด้งหลุดในที่นี้ก็คือพอมันสวนจังหวะกันอะนะครับจังหวะหลังม้ายกแต่เรากระแทกเนี่ยความจริงมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันแนบกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันดูเจ๊สยานะครับนี่ ดูน้องสยา อ่ะเดินมาเร็วหน่อย นี่ครับดูจังหวะโยกรับเห็นไหมอ่านี่นะครับนี่ดูจังหวะโยกรับนะครับ นี่แหละคือการขี่ม้าที่ถูกต้องนะครับแล้วทีเนี้ย เราก็จะไม่กังวลเรื่องเท้าแล้วเห็นไหม เท้าน้องสยาก็จะปล่อยสบายเลยทีเนี้ยพอตั้งสมดุลนะครับแกนกลางได้ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวาง อ่าก้นอย่างเดียวนะครับเรื่องของขาต้นขามันก็จะอยู่ได้ โดยปกตินะครับนี่ครับนี่นี่คือการสมดุลของร่างกายนะ ม้าก็ตามหนึ่งเลย นี่คือการวางสมดุลของร่างกาย นี่นะครับ อันเนี้ยแค่จับหัวฮอนนะครับยังไม่ได้จับ อ่ายังไม่ได้จับสายบังเหียนเองนะครับเพราะว่า เรากำลังฝึกให้ เกิดการทรงตัวความเข้าใจในเรื่องของ การวางก้นวาง อ่าต้นขานะครับตำแหน่งต้นขาการวางเท้านะครับพอ ที่แรกก็เหมือนไม่เข้าใจสักเท่าไหร่แต่พอสอนเรื่องของการเด้งรับนะครับการโยกโยกไปพร้อมกับม้าเนี่ยน้องก็จับสมดุลได้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่ว่าเด็กคนไหนจะหาศูนย์ตัวเองได้ได้ยังไงนะครับเราเราคนสอนเนี่ยเราจะต้องเปิด ให้กว้างนะครับว่าจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นนะครับ เด็กบางคนจับได้หนึ่งจุดเนี่ยก็จบเลยนะครับถ้าจับจุดขาได้ก็จบนะครับ อันเนี้ยจับจับจุดในเรื่องของการเด้งรับได้นะครับจบเลย นี่นะครับ มาโค้งมา นี่พอสายาสายาจับในเรื่องของการเด้งรับได้สายาก็จบเลยอยู่ center ได้สบายเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ม้าโยกม้าเอียงถามว่าถ้าคนที่จับ center ไม่ได้จะเป็นยังไงนะครับตัวเนี่ยจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สะโพกนะครับสะโพกก็จะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งอันนั้นคือคนที่หาสมดุลร่างกายไม่เจอแต่ถ้าคนที่หาสมดุลร่างกายเจอแล้วเนี่ย จะนั่งได้เหมือนน้องสยาคือตรงแนวนะครับ แต่เนี้ยก็จะมีอาการเกร็งๆหน่อยห่อไหล่หน่อยนะครับเนื่องจากว่าจะต้องจับหัวฮอนก็ยังเสียวๆในเรื่องของการจะตกอยู่ซึ่งความจริงสยาโตมากับม้านะ สยาโตมากับม้าสยากินนมม้านะครับแล้วก็ ไม่ปล่อยลูกดีทำให้เชือกมันสั้นก่อนให้มันจับคล่องๆก่อน แล้วก็สยาโตมากับม้านะครับ แต่ทีเนี้ย โตมาแล้วก็ไม่ได้ขี่อะไรจริงจังเพราะม้าตัวใหญ่เนาะม้าที่บ้านตัวใหญ่นะก็จะได้แค่นั่งนะครับ อ่ะ มามาปุ๊กลุกมา อ่ารักษาสมดุลสมดุลไว้ลูกเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ อันนี้สังเกตเท้าไม่ได้เข้ากลนะครับเพราะว่ากล กลยังยาวไปเดี๋ยวต้องรอสายาสูงกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับเท้าถึงจะเข้าได้เพราะปรับขึ้นไปไม่ได้แล้วมันสุดละมันได้แค่นี้นะครับ มา ดูโยกคอ <laughs> เนี่ยครับปล่อยมันโยกไปนะครับโยกดึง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 นะครับอันนี้นี่นี่ นี่อลาดินอลาดินอลาดืออลาดือมา มาเร็วปุ๊กลุกมาเร็ว ปุ๊กลุกนี่มันแสบนะมันดื้อนะ อ่ะ ก่อนที่จะให้เด็กขี่นะครับถามว่าทำยังไงนะครับ เอาปุ๊กลุกวิ่งวิ่งตัวเปล่าก่อนนะครับสลายพลังงานนะครับเอาปุ๊กลุกวิ่งหลังเปล่าสลายพลังงาน ตอนนี้เราวอร์มปุ๊กลุกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้จ็อกกี้ระดับชาติขี่นะครับ จ็อกกี้ตอนนี้ยืนใส่เสื้อลายตัวดำๆอยู่ตรงนู้น <laughs> จ้องจ้องจะขี่อย่างเดียวเลยจ็อกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปุ๊กพาปิว เสร็จปุ๊บด้วยความที่ไม่ได้ขี่มาพักหนึ่งแล้วนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงกับอานบ้าง หรือวัตถุที่อยู่บนหลังนะครับก็ให้ก็ผมเนี่ยแหละติดอานนะครับติดอานแล้วก็ให้ปุ๊กลุกวิ่งนะครับ แล้วก็พอปุ๊กลุกวิ่งปุ๊บอ่าโอเคไม่มีอาการบั๊กนะครับไม่มีการสะบัดขัดขืนแต่อย่างใดเราก็ถึงให้เด็กขึ้นหลังนะครับเมื่อกี้ให้ลูกชายคนเล็กขึ้นไปก่อนละนะครับ เออมันกินหญ้า ทำไมจะลงก็ยัง จะลงเหรอแล้วงั้นให้บูขี่นะโอเคไหม ครับสิ เออจะลงจริงๆเหรอถ้าบูขี่ห้ามร้องไห้นะ โอเค ไม่ขี่แล้วเหรอไม่ขี่ปุ๊กแล้วเหรอ อ่าแล้วไหนจะลง อ่านี่สับสนกับเขาใหม่ของคิงแต่แต่ละไอ้หนุมาน อ่าอันนี้เนี่ยเชือกยาวขึ้นนะนะครับแล้วก็สายยาก็ยังทรงตัวได้นะครับอ่า แล้วไอ้ปุ๊กลุกก็พยายามจะก้มกินหญ้าอยู่แบบเนี้ยนะครับ ไม้ใหญ่ก็มีลักษณะแบบนี้แหละเวลาจะให้วิ่งให้ขี่จะฝึกจะสอนแล้วจะชอบก้มกินหญ้าจะแบบไม่ยอมฟังคำสั่งจะ งี่เง่าหน่อยๆนะครับม้าแบบเนี้ยมันมีนะครับทั้งม้าใหญ่ม้าเล็กมีหมดเลย อันนี้สายยาก็นั่งชิวๆไปละ <laughs> ดูโยกคอโยกคอ <laughs> อันนี้โยกคอรับจังหวะ <laughs> เห็นไหมมาปุ๊กลุกมา เร็วๆ นี่นะครับ เนี่ย อันนี้เนี่ยให้ดูน้องนะครับว่าสร้างสมดุลได้ยังไงนะครับ เนี่ย <laughs> ดูยื่นหน้ายื่นตาด้วย <laughs> ยื่นหน้ายื่นตาด้วย <laughs> อะ ฮะ นี่ไงที่จับเชือกไว้นี่ไง แต่นี่แอบแอบปล่อยให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับนะเดี๋ยวให้สั้นลงไปหน่อย เทคนิคนะครับ เวลาเราจะจับเชือกใกล้ๆม้านะครับ เรากลัวม้าตื่นแล้วก็เด็กอยู่บนหลังเนี่ย เราควรที่จะใช้เท้านะครับ ใช้เท้าเหยียบเชือกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจับนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะ คนอื่นจะเป็นยังไงผมไม่รู้แหละ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยควรที่จะทำแบบนี้ เพราะถ้าคุณเดินเข้าหานะครับ โดยที่คุณไม่ได้ดึงเชือกไว้เนี่ย มันจะมีระยะฟรีอยู่ แล้วถ้าม้ามันคิดว่าเราหยิบของหยิบไม้จะตีมันเนี่ย แล้วมันตื่นเนี่ย ปึ้งเดียวนะครับ เด็กบนหลังร่วงนะ อันนี้คือ safety first นะครับ เอาความปลอดภัยของเด็กไว้เป็นหลักนะ รวมถึงม้าใหญ่ด้วย ถ้าผู้ใหญ่ขี่ ผู้ใหญ่ที่ไม่เป็นเลยนะครับ ก็ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะ สำหรับการทำ round paint นะครับ ก็ ทำลงในช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดไว้แล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นเสาปูนนะ ไม่ใช่เสาไม้นะครับ ก็ลองดูใน playlist ได้เลยนะครับ ขี่ม้าแอลนะครับ แล้วก็ ดำน้ำยิงปลาตกปลาการทำอาหารม้าอาหารไก่นะครับ ให้มีโปรตีนสูงทำยังไงทำเองนะครับ อันนี้ก็จะมีแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับ อันนู้นอันนี้อันนั้นก็ดูได้นะครับ สาระการปลูกหญ้าเพงโกล่าการลักน้ำนะครับ ก็มีสาระประโยชน์ไว้ให้ การลักน้ำต้องสูงลงต่ำนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต่ำขึ้นสูงไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันไม่ได้ลักน้ำละ อันนี้ก็จะเป็นแรงธรรมชาตินะครับ แต่ถามว่า ถ้าน้ำไม่มาทำไงก็ปั๊มนะครับ ผมก็ปั๊มเหมือนกันนะครับ ใช้เครื่องเหมือนกันนะครับ มีเครื่องสิบแรงอยู่ อ่า ตอนนี้เนี่ย ม้าก็จะเล็มไปเรื่อยนะครับ แต่สิ่งที่เราสนใจคือ คำว่าผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายของผู้ขี่นะครับ เราต้องดูอาการเด็กว่าเฮ้ยผ่อนคลายไปหรือยัง อาการที่ห่อไหล่อาการที่เกร็งขานะครับ อาการที่รู้สึกว่าตึงๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นไหมนะครับ ที่โม้อยู่ตอนนี้ก็คือ หลอกนะครับ หลอกดูอาการเด็กด้วยนะครับ ว่าเออผ่อนคลายขึ้นไปเยอะนะครับ นั่งม้าได้สบายขึ้นนะครับ อันเนี้ยคือจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ถ้าจะให้เด็กขี่ให้ลูกหลานขี่นะครับ ก็ควรที่จะแบบดูอาการลูกหลานแล้วก็ผ่อนคลายให้ได้ แต่ส่วนหนึ่ง ม้านะครับ จะต้องเป็นม้าที่ ไม่ดื้อนะครับ ไม่ดื้อก็เหมือนที่ผมเช็คอาการว่าให้วิ่งตัวเปล่าเสร็จปุ๊บอ่าติดอานนะครับ แล้วม้าไม่มีการบั๊กไม่มีอะไรเงี้ย ถึงจะโอเค ไม่งั้นเนี่ยถ้าเด็กได้ตกนะครับ หรืออะไรเงี้ย เด็กก็จะกลัวไปเลย บางทีก็ไม่กล้าอีก แต่อย่างซาย่าก็ตกนะครับ ครั้งที่แล้วขี่ปุ๊กลุกก็ตกเหมือนกันนะครับ แต่ขี่ตรงนี้นะครับ ขี่จากมุมนู้นนะครับ จากมุมสระมาตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า อ่าผมนะครับ ไปหยุดอยู่มุมนู้นนะครับ แล้วก็ ปล่อยไว้แล้วทีเนี้ยพอจะเดินเข้าหาปุ๊กลุกมันตกใจนะครับปุ๊กลุกมันตกใจนึกว่าจะดุมันมันก็วิ่งมาถึงมุมนี้นะครับสยาก็ถอดใจแล้วก็เอียงตัวตกไปนะครับซึ่งถามว่าถ้าไม่เอียงตัวเองนะครับถ้าไม่เอียงตัวหรือถอดใจนะก็ไม่ตกหรอกเพราะสยารักษาสมดุลได้ นี่นะครับเห็นไหมจังหวะกระชากมาดึงปุ๊กลุกมาสยาก็ไม่เป็นไรเห็นไหมถ้าวางถ้าวาง center ของตัวได้นะครับวางสมดุลของตัวได้นะก็จะอยู่ได้เห็นไหมขนาดขาไม่ได้เหยียบกลนะ นี่นี่ครับ เขาเป็นแหละแต่เขาเชิงเขาเยอะ <laughs> จะงอแงหน่อยไม่ค่อยอยากจะขี่นะอันนี้ ไม่มีพี่ๆไงถ้ามีพี่ๆหลายๆคนขี่นี่ก็จะนี่อยู่นะครับ ฮะ จะเสร็จแล้วลูกอันนี้ก็จะครบสิบนาทีครบสิบนาทีนี้ก็ให้ลงแล้วเนาะ นะคะ หนูนั่งสบายขึ้นไหม หนูไม่กลัวแล้วใช่ไหม ฮะหนูกลัวอยู่ไหม ดูดูดีก่อนหนูกลัวอยู่ไหม รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมนั่งนั่งแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกมั่นใจขึ้นไหม นั่งแล้วมั่นใจขึ้นไหม ฮะ ส่ายหน้าอย่างเดียวเลยแต่ตอนเธอนั่งอ่ะเธอสบายมากเลยเธอเธอทำได้หมดเลย เธอชิลเธอชิลมากเลยตอนเธอนั่งเธอปล่อยขาปล่อยได้หมดเลยแล้วเธอบอกว่าเธอไม่มั่นใจได้ยังไง ดูดูนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> คนเราบางทีมันก็อุปทานเยอะนะตัวเองโตมากับม้าอยู่กับม้ารักษาสมดุลได้แต่ก็ยังแบบ มีความว่านะ อยากได้ความใส่ใจเนาะ อยากให้ให้พ่อให้แม่โอ๋เพราะว่ามีน้องเร็วนะครับ ก็เลยต้องทำตัวบอบบางไว้ก่อนว่าไม่ได้ ไม่กล้าเสียว <laughs> ซึ่งความจริงตัวเองรักษาสมดุลโคตรดีเลย <laughs> ดูทำหน้า <laughs> ดูหน้านิ่งมากเลยดูหน้านิ่งที่หน้านิ่งๆไม่ใช่หรอก <laughs> เขามีสมาธิมากกับการขี่ม้านะที่หน้านิ่งๆเนี่ยหน้าบูดๆเนี่ยไม่ใช่หรอกเขาเสียวตกนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยในการเสียวของเขาเนี่ยเขารักษาสมดุลเขาได้ดีมากแล้วดูนะการวางขาดู วางได้สบายมากด้วยนะ ซึ่งความจริงสยาเนี่ยไม่ใช่คนที่จะตกม้าเลยถ้าถ้านั่งแบบนี้ได้นะ อ่าแต่ก็ต้องนะอย่างว่าแหละ มีน้องให้เร็วไปหน่อยก็อยากอ้อนนะครับ อยากแน่นเกินไปก็ไม่ได้อยากเป็นอยากจะเป็นลูกที่โดนกอดโดนโอบบ้างนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของ ของเด็กน้อยในบ้านนะครับ ไป ว่าแล้วนะครับใครดูอยู่ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้ให้ดูว่าเออเวลาเราอยากจะให้บุตรหลานเนี่ย สร้างสมาธินะครับมีสมดุลทำยังไงนะครับแล้วก็ ข้อควรระวัง ม้าตกใจนะครับเราจะเหยียบเชือกก่อนแล้วเราค่อยก้มไปจับเชือกนะครับไม่งั้นเนี่ย มันจะเตลิดไอ้ช่วงที่ฟรีแบบนี้นะครับช่วงที่ฟรีแบบนี้มันพึกไปเนี่ยมันเด็กจะตกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ไว้ save เด็กเราไว้ก่อนนะครับเวลาตกถ้าม้าตัวเล็กแค่นี้ตกตุ๊บนะครับก็ไม่ธรรมดาไอ้ก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ ถ้าลงอยู่กับที่แต่ถ้าเจอม้าที่มันดื้อแล้วดีดซ้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอันตรายหลายๆเรื่องอ่ะฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดหน่อยจ้ะพูดหน่อยสิจะจะพอแล้วจะเอาหนูลงละ เร็ว พูดหน่อย พูดหน่อยชี่ <laughs>